ไปเรา ตลาดบ้านหม้อเลาะวาสุก ผ้าสาวจอยยาง ตลาดบ้านหม้อ
ไปเที่ยวเหรอ
ครับว่าจะไปเดินดูขาจับกล้อง
ยูทูบเบอร์
ครับผม มาท่านผู้ชมเดินทางต่อ ตลาดบ้านหม้อ โรงพยาบาลตากสิน ถ้าโบเบนี่เปิดกลางวันไหมครับ
โบเบ้เปิดนะครับโบเบ้เปิดกลางวันกลางคืนแต่ว่าโบเบ้กลางวันมันจะเปิดโซนเสื้อผ้านะ
ครับ
แล้วของผมนี่รู้สึก จะต้อง กลางวันนี่แหละแต่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่มีทั้งวันทั้งคืน
อ๋อเสาร์อาทิตย์
ส่วนมากเขาจะมาเดินกันศุกร์นะ
ครับ
นี่ร้อน แล้วแต่ชอบเนาะ
ขาล้าแล้วเดินทั้งวันแล้ววันนี้
นี่เราถ่ายไปเนี่ยเราต้องไปตัดต่อไหม
ครับ
ขนาดเลย
เป็นจะไหน ครั้งแรกของประเทศไทยเป็นจะไหนโอ้มันเป็นครั้งที่สอง
มาจากไหนกันเนี่ย
สปปลาว
โอ้
สะอาดว่าถนนปะ
เต็มหมดเหรอ
ครับ
โอ้โห
เขารับจำกัด
แม่งโคตรเสียวเลยนะ
ครับ เอาแบบว่ามองเห็นกรุงเทพสามร้อยหกสิบองศา แล้วยื่นออกไปด้วยเนาะ
โอ้ยื่นมันโคตรเสียวเลยนะ
อ่าใช่ยื่นออกไป
อีตรงยื่นอะมองลงไปโอ้ยเหี้ย เอ้ยมีเยี่ยวปิดขึ้นบ้างเหรอวะ
ยังไงมองไปเห็นเลยนะตึก
เออนั่นไงใช่
เออ
นั่นแหละตึกก้อนๆน่ะ
เนี่ยเป็นก้อนๆที่เป็นสี่เหลี่ยมติดต่อจิ๊กซอว์นั่นแหละนั่นแหละ
เออน่ะ มันเหมือนไปปวกแท้ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออใช่
นั่นแหละตึกที่สุด
มันเป็นกระจกข้างหลัง
เออนั่นแหละไอ้ว่าไอ้ที่ว่าต่อต่อให้หายนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
นั่นเหมือนปลวกแทะนั่นแหละ
ใช่
ถ้าเหยียบเจ็ดร้อยแปดสิบ
เอา ขึ้นไปเนี่ยได้อารมณ์ได้ feel เลยแหละ
ไม่น่าจะเจ็ดร้อยแปดสิบพันแล้วพันกว่าแล้วมันจะมีเป็นวัน อู้พรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้วันศุกร์มีแต่พันขึ้นแต่ถ้าวันแบบวันไหนที่ไม่ธรรมดาเจ็ดร้อยแปดสิบ
ธรรมดา อืม
เข้าด้านหลังก็ได้เนาะด้านหน้าก็ได้ได้
ด้านหลังไปงี้ใช่ไหม
ครับถ้าด้านหลัง ถ้าด้านหน้าก็ตรง มินิคิง
ผมจำได้ว่ามันต้องมาอย่างนี้เลยไปเลี้ยวขวา
ครับเลี้ยวขวาหน่อย
เลี้ยวขวาแล้วไปขวาอีกทีนึงไงเนี่ย
ครับหักขวาแล้วก็ลงตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวผมเดินอีก
เอาได้ครับได้ได้ได้
ครับ นี้ปากคลองตลาด
อ่าเครื่องใส่หลาย
ตลาดบ้านหม้อ
ตลาดบ้านหม้อ
มีแต่ซัมซุงมาหมดเลย ไม่มี แอล จี เลย คืนหมดเลย
ตลาดบ้านหม้อ
ไม่กันแล้ว อ่าอันนี้จะเป็นขายของจะสิแต่ว่าฟังคุณจะเป็นเครื่องเสียงมัด
กำลังซื้อสายไฟแล้วก็แนววัดไฟพี่น้อง สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้อมสาวจ่อยพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดหยังก็บ้านม่อม
บ้านหม้อ
บ้านหม้อวะ
แม่นปะ <laughs> นี่แหละ
อันนี้ก็บ่ฮู้นะพี่น้องว่าสุก
สบายดีเด้อสบายดี
ตอนนี้กำลังซื้ออุปกรณ์ ไฟไฟฟ้า หรือว่าแนววัดไฟพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะที่เว้าผิดเว้าถูก <laughs>
โคมของ ใส่แบบใด ที่เขาจะไปเขาเวลาไปหาเนี่ยไปฝาก เก็บไว้ก่อนเนาะเพราะเขาบ่ได้เราเข้าป่า
เลาะก่อน พัดลมมาสุก เอ้าเย็นซิ เปิดไว้บ่
อืม
มอดเลย
ว่าจะมาเป็นที่ละ เป็นปัจโซ่อะประมาณ แม่นเลย
อ่ะตอนนี้เราก็ย่างเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ไป อ่ะ มีครบทุกอย่าง
ผมก็เลยที่แรกบอกแจ้งไปมันก็เลยเอาสลิปให้ดูไงบอกอ่ะหมายอะไร ลดไปมันเป็นสองร้อยมันก็บอกโอเคโอเคบอกเอา
อ๋ออันนี้สายไฟคือจะซื้อ
ก็เลยขาย
ครบ
ขายลำโพง
แต่มันไปซื้อมาสามพันห้าห้าร้อยแปดสิบแปดบาท
อื้ออันนี้แอมเป็นบ่
บอ ประกอบเสียแบบใด
อ๋อ
เออเราไปเฮ็ดเองคืออ้ายซื้อแล้วอ้ายไปเฮ็ดเอาเองเห็นบ่
นี่พี่น้อง มีครบมี ครบทุกอย่าง
ดูบอร์ดครับดูอย่าง
เองไปอะไรใช่
กี่วัตต์พันห้าร้อยวัตต์หรือสามพันวัตต์
โอ้ผมย้ายจากของที่นี่โอ้ผมเคยมา
แล้วคุณคุณได้พี่ครับ
ใช่ใช่ผมซื้อไปประกอบไอ้
หายไปนานแล้วนะ
ครับเกือบสิบปีแล้วมั้ง
อ่ะสิบปีแล้วเหรอ
ได้ไหม
ตายแล้วผมแก่ไปเยอะเลย
แต่ก่อนผมเคยซื้อแต่รุ่นนี้นะเอาไปประกอบบอกโอ้
เออ
รุ่นนั้นลงเขมรไปแล้ว
เอาเหรอยังไม่เสียเหรอ
ตอนนี้ ตอนนี้ไปไปลาว
เอาไปลาวเยอะเหรอ
ครับตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ลาวแล้ว
ของพี่ตำรวจที่ลาวเลยเหรอ
ครับทำ ยูทูบ ด้วยตอนนี้กำลังดังในไทยเลยตอนใน
เดินทาง
อ่า
ใช้ใช้ชื่ออะไรเป็นของ
บ่าวต้อมสาวจ่อยกับเซียนคำนากายถ้าเซียนคำตอนนี้คนจะดูเป็นล้าน เป็นล้านกว่า
อันนี้ก็ใส่เอดี แล้วของโอเคก็ก็มีนั่นนะก็ของโอเค
เครื่องเสียง มีครบทุกอย่าง แม่นเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่น้อง มีครบทุกอย่างมานี่ มาบ่อนนี้จบเลยว่าอยากได้หยัง ได้ทุกอย่างแน่นอน
เออ แล้วก็มันต้องใส่คาปาด้วยมั้งเพราะว่าบอร์ดเก่ามันมีคาปาติดติดของมันมา คือมันเป็นตัวไทยเนาะ
ถ่ายแล้วแล้วก็ล็อกไว้
ตัดไปแล้ว
ตอนนี้ก็สิย่างเลาะอีกเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ครบที่ต้องการ ยังเลาะอีกพี่น้องเอ้ย
เหลือ เหลือไม้กันสั่น
ไม่กันสั่นโอ้ แดดแฮงแท้
นี่เลย เนี่ย
เอาอะไรคะถามได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับแบบ แบบนี้ครับ
อ่า ตัวนี้เหรอ เป็นบลูทูธเข้ามาดูข้างในก็ได้ค่ะ มาดูข้างใน
นี่พี่น้อง
สองร้อยห้าสิบ บลูทูธนะ เป็นสามขาตั้งได้
กันสั่น
ใช่ สีดำมีแต่สีดำ
เอาสีดำ
ค่ะนี่ดำ
<laughs> ตอนนี้เราซื้อไม้กันสั่นพี่น้อง เวลาถ่ายคลิปมันจะง่าย
อันเดียวเหรอ แกนได้เลยค่ะ ร้อนมากเลยเนาะระวังนะ ร้อนจะขึ้น
ถ้าไปโบ๊เบ๊นี่ไกลไหมครับ
นั่งรถอะไรมา ก็นั่งแท็กซี่ไปต่อเนาะ
ครับ
หรือจะนั่งรถเมล์สายอะไรอ่ะ
ดูอันนี้ด้วยครับไอ้มีไอ้
ต้องต่อ นะ
มันจะเป็นอะไรแต่ว่าตรงนี้เก็บโทรศัพท์
มีครบหมดทุกอย่างเนาะ มาสุกครบ มีครบหมดทุกอย่างเลย
มีแต่แฟลชไดรฟ์ที่
สแกนตัวไหนครับ
ที่แบบ ที่เขาไปอัดเพลงอ่ะมีแต่แฟลชไดรฟ์อ่ะ
โอ้
ทางผู้ชายเนาะ
มีครบทุกอย่าง ตรงไปเลย ถ้าไปข้างในก็จะเป็นขายคือกัน ไม่สิ ไปครับท่านผู้ชม ไปโบเบ้ต่อออกจากตลาดบ้านหม้อ <laughs> อยู่โดนบ่ได้เมียหนางอหรอ
เงินหลายพัน สามพันกันเนาะสามพันกับสองล้าน
มีแต่ สาม แมน สั่งบอร์ด บอร์ดวงจร วอยลำโพง แล้วก็ ตัว เอฟเฟกต์ดีเจ แมนจะถึงหน้าเทศกาลแล้วเราต้อง ปรับปรุงแม่นว่าเราคนเราต้องปรับปรุง ไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้ออกมาดีเนาะ ข้างหน้านี่มีเลยคิง ด้านหน้าไม่เลยคิงนี่ไม่ได้ร้านขายปืน ดียางมาอีกจะน้อยนี่เมียเฮงแต่เสียเงินหลายด้วยนี่
ซื้อปืน
อันนี้เขาเรียกวัดอะไรนะ สุทัศน์ไหมครับหรือวัดอะไร
ทางขวาครับ
ครับ
ใช่ครับสุทัศน์
วัดสุทัศน์
เดี๋ยวเราจะผ่านเนี่ย ที่มีชิงช้าสวรรค์อยู่ข้างหน้า
อ๋อใช่เสาชิงช้า
เออสอยชิงช้าชิงช้าสวรรค์
ที่ทำการ กรุงเทพมหานคร
<laughs> ใช่ครับ ครับ
อ๋อที่ว่าเรื่องเล่าเปรตวัดสุทัศน์
อืม สุทัศน์
เสาชิงช้า ที่ทำการกรุงเทพมหานคร
ออกรถมันฮ้อน อยู่ห้องมันเย็น
เดินทางต่อจากบ้านหม้อไปโบ๊เบ๊ ไม้กันสั่นมันก็สั่นคือเก่าหั้นล่ะ มันบ่แม่น GoPro เนาะ แม่นบ่บ่สุก
นั่นแหละรุ่นนี้ก็ดีนะมันมีแบบสั้นแบบเออโทรศัพท์ทำกัน
แต่ดีเนาะ
สุดยอดแหละ <laughs> สุดยอดเลย
แม่นก็ถือว่าเครื่องนี้ก็รุ่นท็อปของ Xiaomi เนาะ มันก็ กันสั่นได้สุดยอดในระดับหนึ่ง
ใช่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหัวเฉียว
อ๋อโรงโมหัวเฉียว
ใช่ครับ
หัวเฉียวนี่ก็มีสองหัวเฉียวเนาะ
ใช่ครับมีหัวเฉียวที่บางนาที่
ใช่ บางนาตราด
เออบางนาตราด นู่นเนี่ยฝั่งเสาธงอ่ะ
ใช่ครับ ไกลมาก
นี่บางหัวเฉียว
โอ้โอ้ลานหลวง
นี่มูลนิธิพอสว
อ๋อพสวม
ย่อมาจากอะไรพี่
พสวนี่อะไรนะ ลืมลืมแล้ว
<laughs> ของพระเทพอ่ะ
พอ
ใช่ไหม
แพทย์ใช่ไม่ใช่เอ่อพอสวนี่ของเอ่อ อะไรนะ สมเด็จย่า
เอาสมเด็จย่าเหรอ
ใช่ไหมครับพอหน่วยแพทย์พอสวที่สมเด็จย่าเขาก่อตั้งขึ้นเนาะที่ใส่แบบมีไอ้เขียวๆอยู่ตรงอกอะเนาะ
อ่า ครับ
ใช่ใช่ของสมเด็จย่า
เนี่ย นี่ซ้ายนี่ก็โบเบแล้ว
อืม
มาเช้าๆเลยพี่จะไม่ได้เข้าตรงนี้เพราะว่า มันจะขายยันครึ่งถนนอะ ประมาณตีสี่ตีสาม
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยมันปิดตั้งแต่ตรงเนี้ย
อ๋อป้อมปราบศัตรูพ่าย
แต่นี่มันกลางวันละ
อืม
ตำรวจให้แค่ถึงตีห้า
ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกวัน
อ๋อคือตรงนี้เรือก็จะวิ่งผ่าน ไหมหรือว่าอีกตรงไหน
ใช่ เอ่อเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะขายของตั้งแต่ เลนแรกไปถึงเลนไปถึงตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้เลยวางวางขายเลยเสื้อผ้า
ใช่ครับ วางขายครับใช่
นี่ไงสมเด็จ พระศรีนครินทร์ใช่ของสมเด็จย่า โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย
เนี่ยแผนไทยแผนจีนอยู่ด้วยกันหมดเลย
<laughs> พาสาวจอยเยี่ยมชมไอคอนสยาม บนอะไร เออ นั่งเรืองามเลย งามดีเนาะเฮ็ดแบบไทยๆเนาะ โอ้อยากไปห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งพุ่นบ่ นั่งเลี้ยวขวา
ตอนนี้เราก็เวลา ถึงเวลาลงเรือแล้วเนาะพี่น้องฮอดเวลาลงเรือแล้ว บรรยากาศ
นะครับผม It's a combination between uh, jazz song and uh, uh, Isan song. Okay. Uh, next, we want to introduce ourselves a little bit to
บรรยากาศตอนแลงก็งามพี่น้อง
As you know that we are a school and every uh, each student here, they are very talented students. They can play uh, many
บรรยากาศ ตอนนี้เราก็กำลังจะลง เรือแล้วไอคอนสยามนะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนแลง งามแฮง ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังจะลงไป ลงท่าเรือ โอ้อันนี้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราพี่น้อง ด็อกเตอร์
เขาธนาคารไว้เนี่ย
บรรยากาศตอนแลงงาม
เดี๋ยวก็จะดูน้ำพุด้วยนี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
ทีมงาน
น้ำพุ
เออนี่แหละเดี๋ยวเขาเปิดหกโมงนี่ เห็นว่าอย่างนั้น
นี่บรรยากาศตอนแลงพี่น้อง งามแฮง ตอนแลงนี่ก็จะเปิดน้ำพุเพิ่นว่า นี่ อันนี้ทีมงานของเราเนาะ
ฮะ
ตอนนี้ก็เตรียมจะลงเรือ บรรยากาศพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ก็หกโมง
โซพนาไง โซพนาเรียกว่าแม่น้ำทอง แต่ชาวกรีกโบราณเขาเรียกกันในนามแม่น้ำ
อืมตัวนี้แฮงงาม
สุพรรณก็แปลว่าทอง เดี๋ยวเราก็เข้าจากเสียงลง เขาให้มาเช็คอินเรียบร้อย
บรรยากาศตอนแลงงามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนแลงเพราะว่าตอนนี้ทีมงานของเราทีมงานสาวลาวบ่าวไทยก็เตรียมตัวจะลงเรือนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ คึกคืนเนาะสาวบ่าวสุก ม่วน จ๊ะเอ๋ น้องน้ำสบายดีก่อนดูสบายดี เอฟ ซี สาวจอยแน่เออเป็นยังไง ให้เบิ่งยาวๆเลยพี่น้อง พี่น้องงาม ป้างามแฮง บรรยากาศ อ่ะจับ
ระบำน้ำพุครับ นั่งไปอยู่หนามานั่ง สัตว์ดีอยู่ครับของจีน ของของจีนผลิต
นี่แหละเขาน้ำน้ำพุเต้นระบำ
เบิ่งกันคือว่าเราเบิ่งน้ำพุละ
บ่มีความรู้สึกดีใจเลยเว้ย
ไปทางพี่ก็ได้คนละฟังมาทางพี่นั่ง ไปเล่นทางพี่ ไปเรื่อยๆเลย เปียกหมดแล้วครับช่วงนี้ เปียกหมดเลย ความสุขของน้องๆ น้องๆนี่มาจากจังหวัดอะไรครับ โอ้นราธิวาสสุดเขตประเทศไทยเลย อ่าอ่าดูน้องๆเต้นนะครับ นี่ จากจังหวัดนราธิวาส นั่งไปเต้นไหมนั่ง ตื่นเต้นบ่
เข้ามาตอนนั้นบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะมาค่ำเพิ่นว่า
จบแล้ว เป็นจะไดตื่นเต้น
ไปเต้น ไปเต้นระบำ